โอ้โหทุกคนคราวนี้แมคโครมาขุดเลยค่ะ
ยาฮ
ดูนะคะว่าแมคูโครของเราจะขุดเจออะไรบ้างนะคะ <laughs> โอ้ ทัน
สวยมากเลย
สีเขียวสวยมากเลยอะ
ใหญ่มาก
หุยนะมาขุดออกมาเร็ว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  ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวมันเสียหาย
หัวหัว
ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวมันเสียหาย
หัว
อุ้ยดูดิเราเจออัญมณีสีเขียวว่ะ โอ้ ว้าวโพฟิกมาฝั่งนี้ทัน
เฮ้ย
โอ้
ขอถือ
ทันถือไว้ทันถือไว้ โอ้ยสุดยอดเลยอะทันคุ้มค่ามากเลยวันนี้เอาทั้งรถบรรทุกมาเอาทั้งแมคโครมา โอ้ยสุดยอดเลย สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้แม่ติ๊กกับน้องธันธันอยู่ที่ริมทะเลหาดแม่ลำพึง จังหวัดระยองนะคะวันนี้เราจะมาเล่นขุดหาสมบัติที่ริมทะเลกันนะคะ
จะมีไดโนเสาร์ไหมอะแม่
โอ้เดี๋ยวต้องมาดูกันนะคะ ว่าเราจะเจอสมบัติอะไรบ้างนะคะ ทุกคนไปกันเลยโอ้ทันเล่นชิงช้า ทุกคนทันมีชิงช้าด้วยนี่ทันเล่นชิงช้าใหญ่เลย <laughs> โอ
ผิดด้านด้วยเล่นแบบผิดด้าน
้ โอ้ยทันสนุกใหญ่เลยทุกคนมีชิงช้า
แม่ครับจะเห็นหัวลำโพง
ครับ โอ้โห ทุกคนทันบอกไซเรนเฮดหัวลำโพงนะเนี่ย <laughs> เป็นลำโพงแล้วก็มีหอคอยนะ
อุ้ยอมยินนะแม่
ครับนู่นที่เห็นไกลๆนู่นคือเกาะเสม็ดนะคะ ทุกคนเดี๋ยวแม่ขยายให้ดูนี่ตรงนั้นน่ะที่ยาวๆน่ะ นะคะ ที่ยื่นออกไปในทะเลน่ะ ตรงนั้นคือเกาะเสม็ดนะคะ ทุกคนทานเอารถบรรทุกมาด้วยนะคะนู่น <laughs> ไปแล้ว <laughs> รถบรรทุกไปก่อนคนแล้ว มีเรือบรรทุกมาด้วยนะคะนี่
ยาฮูบล็อกเลย
<laughs> โอ้ทันขุดใหญ่เลยหาอะไรครับ
หาอะไรไม่รู้
หาสมบัติอะครับ
แข็งอ่ะ
ลองขุดสิเห็นอะไรแข็งๆอะไรโผล่มาทุกคน
เฮ้ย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 
งัดขึ้นมาที่ทันงัดขึ้นมาเลยครับ
หนึ่งสองสามไป
เราเจอซากไดโนเสาร์ค่ะทุกคน
เฮ้ย
เอาใส่เรือไว้เลยทันเอาใส่เรือเลย
โอ้ย
ขุดใหญ่เลยขุดใหญ่เลยเอา โอ้ยโอ้ เจออีกหนึ่งซากไดโนเสาร์
ยา
โอ้เอาใส่เรือไว้ใส่เรือไว้
มันจะดี
อะขุดอีกขุดอีกขุดอีก เฮ้ยเจอหางไดโนเสาร์โผล่มาทุกคน
โอ้ยนะ
หยิบเลยหยิบเลย เจอซากไดโนเสาร์ค่ะทุกคน โอ้โหทันขุดใหญ่ค่ะ นักโบราณคดีหาซากไดโนเสาร์ค่ะ ดูสิว่าเขาจะหาเจอหรือไม่ค่ะ โอ้ไหวไหมครับนักขุดซากไดโนเสาร์
ไหวครับ
โอ้สวยหางโผล่มาแล้วเย้ล้างครับล้างน้ำหน่อยครับล้างน้ำหน่อยครับ โอ้โหทำความสะอาดซากไดโนเสาร์ครับนี่
นี่ครับ น่ครับ
โอ้โหี ครับ โอ้โห 4ตัวครับ
โอ้นี่ล้าง นี่ครับ
โอ้โห
ตัวหนึ่ง มีไหม
โอ้ทำร่องน้ำใหญ่เลยค่ะ โอ้ทำร่องน้ำนะจะให้น้ำทะเลเวลาซัดขึ้นเข้ามานะจะให้น้ำไหลเข้ามาหาเรือของตัวเอง เอาน้ำมาข้างหลังแล้วน้ำมาข้างหลังแล้วเว้ย ขุดหาน้ำใหญ่เลยขุดหาตาน้ำ จะเอาน้ำ เฮ้ยเจออะไรอะท่าน <laughs> เจอไข่ด้วยนะคะนี่ ไข่ปลอม
ขอเอาล้างน้ำก่อน
<laughs> จะเจออะไรเพิ่มหรือไม่ครับ โอ้ยคุยใหญ่เลยครับเอ้ยเจอไข่อีกแล้ว1ฟอง โอ้โห2ฟองแล้ว โอ้โหทุกคนคราวนี้แมคโครมาขุดเลยค่ะ ดูนะคะว่าแมคโครของเราจะขุดเจออะไรบ้างนะคะ <laughs> แมคโครขุดใหญ่เลยคราวนี้แมคโครก็มาค่ะ อุ้ยอุ้ยท่านเจออะไรอะโอ้โหทุกคนแมคโครขุดเจออะไรเข้าแล้วค่ะนี่สีชมพูชมพู อย่าบอกนะว่าอัญมณีท่านเอาพลั่วข้างหลังโอ้โหก้อนใหญ่มาก
โอ้
วู้ คราวนี้ก้อนใหญ่มาก โอ้ยไหวไหมท่านไหวไหม
ไม่ไหวอ่ะ
โอ้ยแม่ช่วยแม่ช่วย โอ้ยทุกคนนี่แม่จะให้ดูอุ้ย โอ้อะไรอะเหมือนไข่เลยอะ
ไข่มุกเลย
อุ้ยอะไรอะ
อะไรอ่ะ
ไข่มุกทะเลเหรอ
ไข่มุกเลย
เฮ้ยเหมือนไข่ไดโนเสาร์เลยทันบนลูกใหญ่ขนาดนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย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  ใหญ่มากทุกคนดูแม่จะให้ดู
นี่
อุ้ย
นี่มีของงัดก่อน
ใหญ่มากใหญ่มากเอางัดท่านช่วยแม่ช่วย เอา1 2โอ้ ทุกคน ท่านล้างน้ำล้างน้ำ
โอ้ยแม่ยกไม่ไหวอ่ะ
ล้างน้ำให้เพื่อนๆดูโอ้
โอ้
อัญมณีไดโนเสาร์แต่คราวนี้ก้อนใหญ่มากทันถือสิทันถือให้เพื่อนดู ทันถือให้เพื่อนๆดู โอ้ ก้อนใหญ่มากค่ะทุกคน
ยกไหวไหม
โอ้โหเอาใส่รถบรรทุกทันเอาไปใส่รถบรรทุกเร็ว เอาไปใส่รถบรรทุกเอาไปใส่รถบรรทุก
Oh no! Oh no!
ว้าวโอ้ยดูดิที่เราเจออัญมณีสีชมพูนะทุกคน โอ้ยแต่คราวนี้ก้อนใหญ่กว่าที่เราเจอคราวที่แล้วอีกอะ โอ้ ทุกคนดูสิ มีซากไดโนเสาร์อยู่ในนี้ด้วยท่าน สุดยอดเลยอะ นักขุดไดโนเสาร์ของเรายังขุดต่อไปค่ะ
อุ้ย
ยังไม่เจออะไรครับขุดต่อไปครับยังไม่เจอ ฮะอู้ เจอแล้วทุกคน
สีอะไรเนี่ย
อุ้ยเป็นมรกตเลยอะ
เขียวอะ
อุ้ยก้อนสีเขียวมรกตเลยทุกคน ก้อนใหญ่มาก
โอ้
โอ้ ย นะมาขุดออกมาเร็ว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  ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวมันเสียหาย
หัวหัว
ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวมันเสียหาย
หัว
มันสวยมากเลยทุกคน
จึ
โอ
ง
้ โอ้ ทุกคน อุ้ยแม่ล้างน้ำก่อน อุ้ยทุกคน อุ้ยดูดิเราเจออัญมณีสีเขียวว่ะ โอ้ ว้าวพอพลิกมาฝั่งนี้ทัน
เฮ้ย
โอ้ ทันถือไว้ทันถือไว้โอ้โหลูกใหญ่มากเลยทุกคนโอ้ เอาไปใส่รถบรรทุกทันใส่รถบรรทุกรวมกับสีชมพูไว้ โอ้โห เจอแล้ว2ก้อนค่ะทุกคน โอ้ยแมคโครของเราขุดต่อค่ะขุดแล้วแอน ถอยหลังครับถอยหลังดึงถอยหลังโอ้โห แมคโครขุดแล้วครับ โอ้ เขาบอกว่าแมคโครอาจจะทำให้อัญมณีเสียหายได้นะคะเขาก็เลยขออนุญาตใช้พลั่วนะคะขุดใหญ่แล้วค่ะ ขุดครับขุดครับขุดเลยครับ โอ้ โอ้ยทุกคน
เหลืองอ่ะ
สีเหลือง สวยมากเลยทันเอาพลั่วช่วย อุ้ยลูกใหญ่มากทุกคนเหมือนไข่เลยอะ
วันนั้นเราก็เคยขุดแล้วสีเหลืองเหมือนกันนะ
โอ้แต่สีเหลืองเนี่ยมันแพงมากเลยนะโอ้
อุ้ยหนูให้หนูให้หนูทำให้หนู
โอ้ ทันชูขึ้นทันชูให้เพื่อนๆดู
หนักมากอ่ะ
โอ้โหหนักมากก้อนใหญ่มากเอามาล้างน้ำล้างน้ำหน่อยคูรับล้างน้ำหน่อย
ยาฮ
ล้างน้ำล้างน้ำ โอ้ยทันโอ้ยสุดยอดเลยอะทันคุ้มค่ามากเลยวันนี้เอาทั้งรถบรรทุกมาเอาทั้งแมคโครมา โอ้ย สุดยอดเลย โอ้ยทันติดได้สีอะไรบ้างเอาเพื่อนๆดู
นี่ครับสีชมพูนี่สีเขียวสีเหลือง
โอ้ไหนชูมาใกล้ๆเพื่อนๆดูโอ้สีเหลืองเหมือนหมวกทันเลยอะ <laughs> เออทันชอบสีไหน
สีเหลือง
สีเหลืองเหรอโอ้ยแม่ชอบสีชมพูมากเลยอะโอเคเอาใส่รถบรรทุกกลับบ้านเลยนะเราเอาใส่เลยเอาใส่เลยขนใส่รถบรรทุก ยาคูได้แล้ว ว้าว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  ว้าย <laughs> รถหนักรถยกเลยครับเอาใส่อีกครับเอาขนใส่ไหมขนใส่ไหม จึง นี่ครับนี่ครับจะขนกลับบ้านยังไงครับอัญมณีก้อนใหญ่มากครับ โอ้โหโอ้โหสุดยอดครับแจ๋วมากเลยครับไปได้แล้วครับกลับบ้านแล้วเดี๋ยววันหลังเราจะพามาทำกิจกรรมที่ริมทะเลอีกนะคะทุกคนนะคะบ้านเราอยู่จังหวัดระยองนะคะเราก็เลยได้มาทะเลนะคะนี่ตอนนี้ก็ไม่มีคนนะคะคนก็จะน้อยนะคะ นี่ตรงไกลๆนู่นเป็นเรือ เรือบรรทุกน้ำมันนะคะ เรือบรรทุกน้ำมัน เรือขนสินค้านะคะ มีท่าเรือ นะคะ มีท่าเรืออยู่ด้วยนู่นนะคะ นี่นะคะทุกคนอัญมณีของเราก็ถูกลำเลียงมาถึงบ้านแล้วนะ นี่เรียบร้อยปลอดภัยดีนะคะ ใส่รถบรรทุกมา นี่นะคะสามสีเลย
ตัวอะไรเนี่ย
นี่นะคะ อุ้ยสวยมากเลยทุกคน
ตรงนี้
ดูดิดูดิดูลวดลายของอัญมณีดิ
มีผมคนด้วยอ่ะ
มีเส้นๆอยู่ข้างในด้วยอ่ะ
อันนี้ร่อง
ไหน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 
รอยการขูดจากเราอะ
โอ้ นี่มีเส้นอยู่ข้างในด้วยนะ
ตัวนี้
เหมือนเส้นผมอะท่าน เหมือนปะการังเลยอะ
ใช่
โอ้
ไอตัวนี้หัวโผล่มาตรงนี้อ่ะ
โอ้มันตัวใหญ่ไงมันถูกฝังไว้ในนั้นน่ะ
นี่หาง
โอ้หางมันอยู่ตรงนี้
ตัว นี้มันโผล่มานิดนึง
โอ้ หลังโผล่มานิดนึงใช่ไหม
ใช่
สีชมพูดิ
อุ้ย
ดูเป็นสายเป็นแบบ
ตรงนี้
เป็นเส้นเลยอะ
ตรงนี้
สวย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 
ตรงนี้
สวยมากสวยมาก
ตรงนี้
นี่นะทุกคนดูสิ โอ้นี่ให้เราให้ดูหลายๆด้านเลยอู้ตรงนี้สวยท่านดูดิที่หัวโผล่มาเนี่ยโอ้
โอ้
สวยอะท่านโอ
อัน้นี้แค่ออกมาแล้วต้องเอาอันนี้ออกก่อน
สวยสวยสวย ใช่ใช่มันยังถูกฝังไว้อยู่มันยังไม่ละลายดีนะ
ใช่
ต้องรอก่อนนะ
ขาอยู่ตรงขา ตรงนี้
โอเคเลยสวยเลยอู้ดูดูดิตัวนู้นนอนอยู่ข้างในนู่นเอาหัวโผล่มา
นี่ มันจุ๊บกันนะมันจุ๊บกัน
<laughs> โอ้จริงๆด้วยโอ้ยนอนด้วยกันเลยสองตัว อันนี้ที่หลุดออกมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้ สวยทุกสีเลยทุกคน ฝากทุกคนกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องธันธันกับแม่ติ๊กนะคะ ได้ทำคลิปต่อไปนะคะ ใครที่กดติดตามแล้วเราก็ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ส
บ๊ายบาย
อันนี้ออกไหม อุ้ย